<laughs> มันถึงเวลาแล้วสินะครับทุกคนที่เราจะต้องมาละลายตั๋วดำกันแล้วนะครับผม อือ โอเคครับผมก็ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เรามาอยู่ในเกม Counterside Server Southeast Asia กันอีกเช่นเคยเนาะ ก็ วันนี้นะครับอาอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ น้อง Yuna Springfield นะครับ ได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Awaken Yuna นะ ก็ เราก็จะมาจัดกันเลยไหมล่ะ นะครับ ในตอนนี้ตั๋วดำของผมมีอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ค่อนข้างจะ น่าจะพอสำหรับ การันตีอยู่นะ ถ้าดวงจะชิบหายขนาดนั้นนะครับ ก็น่าจะได้การันตี แต่ว่า ห้าสิบเจ็ด roll ตรงนี้ที่ผมกดไปนะครับ เป็นของ อ่าตู้อ่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้และยูมิน่าใช่ไหมยูมินาเออ นะฮะ เราก็ ไม่ออกนะครับ กดไป ห้าสิบเจ็ด roll แล้วไม่ออก ซึ่ง ก็ผมก็เลยทิ้งมาเลยรอมากดยูนาดีกว่า เพราะว่า ค่อนข้างจะเอาไปใช้ พี วี อี ได้ดีกว่ามีนานะครับ โอเค ส่วนตัวที่ผมยังไม่มีและอยากได้มากด้วยที่ไม่ใช่อ่า Awake นะครับ ก็คือ จูชิยองนะครับ เป็น striker ที่ ค่อนข้างจะ top tier meta อยู่นะครับ มันเอามาเล่นแทนชิฟูยูที่โดนแบนอะไรอย่างงี้ได้ เพราะชิยองแม่งไม่ค่อยจะโดนแบนเลยนะ <laughs> โอเค แล้วก็รีฮะรีโซยอนรีโซยอนนี่ไม่ค่อยครับเฉยๆ โอเค ประมาณนี้ที่เหลือก็ธรรมดาแหละ ก็คืออยากได้ ถ้าหลุด rate มาไม่ใช่ เอส อาร์ ก็อยากเป็นอืม ชิยองนะฮะ เพราะว่าอยากได้มาก โอเค ครับผมก็ ยูนานะครับ เจอกัน เราต้องไปรีวิวให้เขาก่อน เอาไปเลยนะครับ ห้าเลยครับ อืม เอาห้าไปเลย <laughs> ไปกันเลยครับ อืม ผมจะกดให้มันครบเป็น หกสิบ ก่อนนะ มันจะได้ สิบ โลง่ายๆนะ มันจะได้นับง่ายๆหน่อยนะครับ อืม เอ้ย เปิดฉากมาด้วยตัว เอส อาร์ ค่อนข้างดีอยู่ เอ้ย ตัวนี้ได้ใช้ ตัวนี้ได้ใช้ โอเค รอยบลนะครับ <laughs> เออเอ้ย อื้อหือ ก็มาดิวะ โอ้โห ก็มาดิวะ ไททันในเวน <laughs> กูเลยอย่างชอบเลยว่ะไททัน <laughs> ไม่เป็นไร เอาไปย่อยได้นะ ผมไม่ได้เล่นไททันนะครับ เอาไป ย่อยเป็น แกนฟิวชั่น เอ้ย หกเครดแล้ว โอเค ก็ตอนนี้นับ roll ที่ หกสิบ อยู่นะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้สปริงฟิลหรือกึอันนี้ ที่ roll เท่าไหร่เรากดไปแล้วสาม roll นะ สำหรับตัวนี้ไม่ไม่นับของมีนาครับ ช่างแม่งนะ ช่างแม่ง เอาใหม่ เอาใหม่ เราต้องน้อยๆไว้ก่อนนะครับ ไปกันที่ roll ที่ สิบสามเลยนะครับ สิบ roll ไปดิ โอเค มีตู้ไหมครับ ถ้ามีตู้ก็คือ โอเค มีตู้อยู่ ก็เปิดไปดีว่า อื้อหือ ม่วงมาเลยเชียว เจคบองนะครับ เอ้ย เจควอลเกอร์ <laughs> โอเค โอเค ไม่เป็นไรเรา เอส อาร์ เราได้ไททันไปแล้วตัวหนึ่งเรายังยิ้มได้อยู่นะครับ มันยังค่อนข้างจะเรียกได้ว่าดวงดีอยู่นะ มีตู้ปะ โอเค มีตู้ มีตู้ ศูนย์ศูนย์ เฮ้ย ศูนย์ศูนย์สองเจ็ด ท่านผู้ชมสังเกตเห็น ศูนย์สอง โอ้ย โอ้ย สังเกตเห็น ศูนย์ศูนย์สองเจ็ด ตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้เลขมันจะไม่ซ้ำกันนะ คือมันจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ ถ้าเราเป็นเลข ยี่สิบเจ็ด อย่างนี้ แสดงว่าเราต้องได้ เอส เอส อาร์ อย่างแน่นอนครับผม อืม กูจะพูดทำไมมัน อุ้ย ได้แล้ว ริปเปอร์ ริปเปอร์ ผมไม่เคยได้นะครับ ก็อยากได้อยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เล่นว่าจะเอามาทำไมวะ โอเค <coughs> มีตู้ครับรอบนี้ อย่างน้อยก็มีตู้ทุกรอบอะครับ ก็มาแล้ว เฮ้ย มาแล้วปะ เฮ้ย ใช่ปะ <laughs> มาแล้วทุกคน เท่าไหร่วะโล
견습 대마녀 유나 스 프링필 드
ถ้านับของมีนาไปด้วยมันจะประมาณ
출 격합니다.
เจ็ดสิบ เดี๋ยวนะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ประมาณ เก้าสิบ โล ถ้านับของมีนาไปด้วยนะครับ โอเค ก็คือ เก้าสิบ โลนั่นแหละว่าง่ายๆ ได้มาแล้วสำหรับ Yuna Springfield ลึกนะครับ <laughs> โอเค ค่อนข้างจะไม่ค่อยเจ็บครับ เพราะว่ายังอยู่ในกลางๆอยู่นะ ยัง ยังไม่ถึงขั้น อันนี้ก็ครึ่งๆของการันตีอะใช่ปะ ถือว่ามาเร็วอยู่นะ สำหรับผม ค่อนข้างจะดวงดี
에리어스라고 해요.
เอริสกรึกรึกบุสกรึมาด้วยวะ
길을 잃어버려서요.
ได้มาแล้วนะครับ สำหรับ Yuna Springfield ลึก
저번처 럼
ทำไมได้ง่ายจังวะ น่า ของมันเหลือครับ เออ นี่นะครับ มันคือธรรมเนียมของเรา เราต้อง เราต้องไปเปย์หนึ่งครั้งให้กับตัวทุกตัวที่เข้ามาใหม่นะครับ อืม ตามธรรมเนียมนะ แล้วก็ตู้นี้นะครับ แล้วก็กดไปด้วย เพื่อความที่ยิ่งใหญ่นะครับ <laughs> อยู่ไหนนะ นี่ใช่ไหม ตุ้ยไม่ใช่ครับ <laughs> นี่ดูดิ อวย อวยชิยองมากขนาดเอาจีบีมาเลยนะ แต่ก็ไม่ออกให้กู ออกไททันไปดิ
어쨌든 사장님 말 미안.
สปริงฟิลนะครับอืม
레 일리는 잔소리가 많거든. 시끄러워도 이해해줘.
네가 철들면 내 잔소리도 절반은 줄어들 거다.
เชโดเสียงเสียงนกก็หล่อเกิน ยูนาก็น่ารักเกิน อะไรมันจะ perfect ขนาดนี้ครับ
어머, <laughs> 정 말
อืม โอเคครับผม แล้วก็ได้ทำการยัดของยูเมนาเรียบร้อยแล้วนะ มันก็พอจะเล่นได้แหละ ในระดับหนึ่ง แต่ก็คือยังไม่สุดนะครับ ยังขาดทรัพยากรอยู่เนาะ นี่นะคะก็
새로운 주문을 가르쳐 줬 어.
หนึ่งร้อยหก ยังไม่อีกแค่นิดเดียว
사장님도 볼래?
เจอหนึ่งร้อยสิบ ก็จะ perfect แล้วนะครับสำหรับยูนาเนาะ โอเคก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ดูนกฟีนิกซ์ไปก่อนเลยกัน <laughs> โคตรเก่ง <laughs> สวัสดีครับผม